เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันครับ คันนี้ก็สภาพตามนี้ครับ แต่ราคาเพียง สองหมื่นสองพัน บาทเท่านั้น ถูกกว่ามอไซค์อีกนะครับ ราคาจักรยานกันเลยทีเดียวครับ ราคานี้เอาไปขี่ใช้งานกันได้ครับ เกียร์ออโต้ด้วย รถปี เก้าสาม ครับ เป็น Mitsubishi e-car ครับ ตัว e-car อะไรก็มีเยอะพอสมควรครับ ขี่ใช้งานกันแบบสบายๆ ราคาไม่แพง จ่ายกับข้าว ซื้อของเดินทางกลางค่ำกลางคืนครับ ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องเปียกฝนครับ เครื่องดีพร้อมใช้งานเลยนะครับ เจ้าของเช็คอินไว้ที่หล่มสักเพชรบูรณ์นะครับ สนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถสวยๆถูกๆอย่างนี้มาให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันประจำทุกวัน แต่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจไปด้วย คันนี้รถปี เก้าสาม ราคาเพียง สองหมื่นสองพัน บาท ภายในก็ตามรูปนี้เลย เบาะหนัง ห้องโดยสารสะอาด ภาษีไม่ขาดนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูรถ ทดลองขับก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ